ครับสวัสดีครับมาพบกันในเวลา เจ็ดโมงนะครับพามาดูน้องโลตัสเก็บมะขามครับ
ก็ยังถามเลยที่รองพื้นเป็นไงบ้าง เก็บมาคลุมเดี๋ยวผมไปช่วยคลุม
เอามันนี่ก่อน เดี๋ยวให้
นี่ผมกำลังแกะอยู่ครับเตอร์แกะอยู่อยู่ครับตอนนี้
ย่าหนูดูด้วยก่อน
อืม
มือมือหนูอย่างเปื้อน
เออเปื้อนแล้วค่อยล้าง แกะใส่นี่แล้วนะ
ยังไม่เป็นไรแม่ตัดเด้อ
อ่ะเนี่ย อ่ะ ป้าดูนั่น
เออดูนะ อย่าย่าไปกินไม่ได้
ไม่ หนูจะเอาอันนี้
นั่นเอง
อยากไปซื้อ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวได้แกะเสร็จก่อน
เดี๋ยวก่อนมัมกับย่านี่มัมสองคน ตัดเนี่ยย่าพูดอะไรให้ฟัง มัมกับย่ามัม
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ